เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ติดสติ๊กเกอร์
ติดสติกเกอร์ใช่ไหม
ติกเกอร์
วันนี้แม่จ๋าซื้อสมุดสติกเกอร์มาให้เด็กๆติดกันค่ะ แล้วก็จะได้ดูรูปต่างๆ อันนี้เป็นสติกเกอร์เกี่ยวกับรถแมคโคร
นก
รถตักนะคะ ที่เด็กๆชอบ
นกขึ้นสวรรค์
เดี๋ยวสามพี่น้อง
นี่
สามพี่น้องช่วยกันติดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เอามาทายกัน
อันนี้มันอันนี้มันเกี่ยวนะเบล
เอามาทายว่ารถแต่ละชนิดอยู่ตรงไหนบ้าง
ไม่จะเอา
ครับ
แม่แม่กูก็แม่แม่แม่กูเอาแม่เตอร์แม่
ใช่ ใช่ ใช
กู
่
นี่นี่
แม่จ๋า แม่จ๋ารู้ว่าน้องเมลชอบ
ยปู
ใหญ่ไหมอ่ะ
น
ฮะ
ปูน
รถปูน
อีว่าตรงนี้ไหมอ่ะ
อ่ะ พี่มาร์คกับพี่มิกกำลังช่วยกัน
อันนี้ถูกใจไม่จ๋าเอาอันใหญ่ไว้ตรงไหนดีอ่ะอันนี้อ่ะ
อ่าน้องมาร์คดูที่เลยลูก เอาให้สวยงามนะใจเย็นๆ
ตรงนี้แล้วกัน
ไม่ต้องรีบ
นี่มันมันตรงไปหาตรงนี้อ่ะ
อ่า ได้ ตรงไหนก็ได้แต่วางอย่าให้
นี่นี่มีแมคโครนี่มีแกนี่ก็แมคโคร
วางวางอย่าให้ออกนอกกรอบอะลูก แล้วก็วางให้สวยงาม อย่าอย่าทับ
แม่จ๋า แม่จ๋า
อย่าทับซ้อนกันครับ
แม่จ๋า
ครับ
หนูหนูเอาหนูเอาว่าปูนอ่ะ
ตรงนี้ไว้ตรงนี้
อ่า ได้ เดี๋ยวพี่มิกติดให้ลูก เดี๋ยวพี่มิกกับพี่มาร์คช่วยติดให้นะครับ
หนูจะติดตามข้างบนอันนี้
อ่า เป็นหน้าๆไปนะลูก
เป็นหน้าหน้าไปแล้วนะ
เป็นเรื่องๆ เพราะว่าเขา เขามีหลายหน้า
เขามามีเรื่องวันนี้คนงานกำลัง
อ่า
สร้างสนามเด็กเล่น
เป็นหน้าๆ เป็นเรื่องๆนะครับ
ใหม่ ขึ้นในสวนสาธารณะ
เดี๋ยวถ้าติดเสร็จแล้วเด็กๆเอามาให้แม่ดูนะ
เพื่อ ทิ้งสร้างสนามเด็กเล่น
อันนี้คือ อ๋อ หน้านี้เกี่ยวกับการสร้างสนามเด็กเล่นใช่ไหมครับนี่นะคะทุกคนก็
ใช่ ครับ
อ่า พี่มิกพี่มาก็จะนำสติกเกอร์ของช่างนะคะ ในการทำสนามเด็กเล่นนะคะ มาแปะในหน้านี้นะ พอทะ พอ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาทายกันสามพี่น้องว่าช่างก่อสร้างต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหน ใครเจอก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะคะเดี๋ยวไปดูหน้าต่อไป
หน้าตก หน้าแรก
เอาเรื่องอะไรดีครับ
หน้าแรกหน้าแรกจะไม่ได้ติด
เอาเรื่องอะไรดีครับ
หน้าแรกจะไม่ได้ติดอันนี้ก่อสร้างบ้านก่อสร้าง
นี่เหรอ
ก่อสร้างบ้านโอเค
บ้านไหนมั้ย
หน้าต่อไป
ก่อสร้างบ้าน
และนี่ก็คือหน้าที่สอง
ใช
หน้าเรื่องของการก่อสร้างบ้านนะคะน้องเมล
่ ไอ้เหรอ
นี่เดี๋ยวดูก่อนว่าก่อสร้างบ้านมีอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวยัง
นี
มีอีกหน้าห่นึ่งยังไม่ได้ทำ
อ่า ต่อไปหน้าจะเปิดหน้าเรื่องอะไรดีเอ่ย
เอา
หน้าที่สามจะพูดถึงเรื่องเริ่มงานก่อสร้างก็จะมีรถแมคโคร อ่า เริ่มเลยเด็กๆ
เอาไหม
พี่มิกกับพี่มาร์คช่วยกันติดนะคะ ในหน้าของงานก่อสร้างก็จะมีรถปูน
อืม
มีรถดัมนะ
แล้วก็มีแบ็คโค
อ่า แล้วก็มีรถแมคโคร
ก็ หมดแล้วมีแบ็คโคคันนี้
มี
อ่า แล้วก็มีรถคีบ
ของมาร์คอัน
พี่มิกอธิบายสิครับ หน้าแรกที่พี่มิกติดมีคืออะไรครับ ลองอ่านให้เพื่อนๆฟังสิลูก หน้าแรกพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยลูก
เริ่มงานก่อสร้าง
อ่า เริ่มงานก่อสร้าง หน้านี้ก็จะมีรถ อ่า รถปูน รถแมคโครนะคะ มีรถดัมต่างๆนะ อ่า หน้าต่อไป หน้าต่อไปเป็นเรื่องอะไรคะพี่มิก
ก่อสร้างบ้าน
ก่อสร้างบ้าน ก่อสร้างบ้านก็จะมีอะไรครับลูก ในนี้ก็จะมีโครงสร้างบ้าน มีรถบรรทุก อ่า มีช่างที่จะก่อสร้างบ้านต่างๆนะครับ หน้าต่อไปครับ
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นใช่ไหมครับ ในนี้มีอะไรบ้างลูก ก็จะมีเครื่องเล่นใช่ไหมครับ มีช่าง อ่า กำลังติดสลิงต่างๆนะครับ หน้าต่อไป
งานสร้างสะพาน
งานสร้างสะพานค่ะ อันนี้นี่นะ มีช่างที่ดำเนินการก่อสร้างต่างๆครับ ต่อไปครับพี่มิก
งานซ่อมถนน
งานซ่อมถนนใช่ไหม อ่า มีรถ มีรถแมคโครต่างๆนะครับ อ่า ต่อไป
งานก่อสร้างในเมือง
งาน งานก่อสร้างในเมืองครับ หน้าต่อไปครับ โอ้ อันนี้โครงสร้างสวยมากๆเลย อันนี้งานอะไรครับพี่มิก
สร้างตึกสูงครับ
สร้างตึกสูงนี่ค่ะเด็กๆนี่สวยมากๆเลย นี่มีรถปูนนะคะ มีเครนนะ มีรถเจาะนะคะ เต็มไปหมดเลย อ่ะ
งานรื้อถอนสิ่งก่อสร้าง
งานรื้อถอนสิ่งก่อสร้างนะครับ อ่ะ ต่อไปครับพี่มิก หน้าสุดท้าย
สร้างสรรค์ภาพตามใจชอบ
สร้างสรรค์ภาพตามใจชอบนะคะ ก็จะเป็น อ่า รถบรรทุกรถเครนต่างๆเนาะ เด็กๆคะ นอกจากที่เราติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะ อ่า บ้านพี่ บ้านของมิกมาร์คเมลสามหนุ่มของเราเนี่ย ก็จะเล่นกิจกรรมต่อก็คือหลังจากที่ติดสติกเกอร์เสร็จนะคะ แม่ก็จะให้ อ่า สามหนุ่มเนี่ยทาย แม่จะเป็นคนทายแล้วก็ให้สามหนุ่มเนี่ยรีบหาสิ่งของที่แม่ทาย เช่น อย่างหน้านี้นะคะ เป็นการสร้างตึกสูงเนาะ อย่างแม่ทายว่าเด็กๆสามคนเนี่ย พี่มิก พี่มาร์ค น้องเมลเนี่ย ใครเจอรถปูนก่อน อ่า พี่มิกเจอคนแรกพี่มิกก็ชนะ อันนี้คือกิจกรรมที่เล่นหลังจากที่เราติดหนังสือสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ ใครสนใจนะ ลองให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อมานะคะ แล้วก็มาเล่นกิจกรรมต่อด้วยกันสนุกๆนะคะ
วันนี้มิกลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ช่อง
ช่อง Mix Mark ที วี ด้วยนะครับ
ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย